สเปน บาร์เซโลนา Superblock มีคำศัพท์ทางผังเมืองอยู่คำหนึ่งครับที่ถ้าเกิดพูดออกไปแล้วเนี่ยนักผังเมืองรุ่นเก่าๆฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าอันนี้เป็น negative ก็คือส่ายหน้าหนีทันทีแน่นอนครับแต่ถ้าพูดให้นักผังเมืองรุ่นใหม่ฟังเนี่ยเขาอาจจะตาวาวด้วยความตื่นเต้นคำนั้นก็คือคำว่า superblock ครับเริ่มแรกเลยทุกคนอาจจะสงสัยว่า superblock มันคืออะไรมันก็คือพื้นที่ระหว่างช่วงถนนครับก็คือ นับถนนเส้นหนึ่งไปถึงอีกเส้นหนึ่งใช่ไหมครับตรงกลางเนี่ยคือพื้นที่ที่เราเรียกว่า บล็อกถนนคำว่า superblock หมายถึงว่าบล็อกถนนที่มันใหญ่มากๆก็คือถนนอีกเส้นหนึ่งไปถึงถนนอีกเส้นหนึ่งเนี่ยกว้างมากๆครับแล้วอาจจะสงสัยต่อว่า superblock หรือบล็อกถนนขนาดใหญ่เนี่ยมันมีอะไรน่าตื่นเต้นหรือน่ากลัว ประเด็นมันอยู่ที่ว่าไส้ในของมันถูกออกแบบมาอย่างไรและเพื่อใครครับในความเข้าใจดั้งเดิมเลยครับโดยเฉพาะความเข้าใจของนักผังเมืองไทยเนี่ยหรือสิ่งที่เราคุ้นชินกันในเมืองไทยเนี่ยครับเวลาเราพูดถึงคำว่า superblock เนี่ย คือตัวการที่ทำให้รถติดครับโดยเฉพาะรถติดในกรุงเทพมหานครและที่สำคัญก็คือมันทำให้การเดินเท้าของคนเมืองเนี่ยลำบากมากๆครับแต่ในขณะเดียวกันครับที่เมืองบาร์เซโลนาเขาใช้โมเดล superblock นี่แหละครับในการที่จะแก้ไขปัญหารถติดและคืนชีวิตให้กับคนเมืองวันนี้ครับผมจะพามาไขข้อย้อนแย้งนี้ว่าตกลงแล้ว superblock เนี่ยถือว่าเป็นฮีโร่หรือว่าเป็นตัวร้ายกันแน่สำหรับเมืองครับ เริ่มกันที่การถูกมองว่าเป็นตัวร้ายก่อนครับในยุค modernism นะครับนักผังเมืองมีแนวคิดที่อยากจะแยกคนกับรถออกจากกันอย่างเด็ดขาดครับผมพูดไปคร่าวๆแล้วใน EP ก่อนที่พูดถึงซอยตัน วิธีการของพวกเขาเนี่ยก็คือการรวมพื้นที่ย่อยๆหลายๆบล็อกเนี่ยครับให้กลายเป็นก้อนใหญ่ก้อนเดียวหรือที่ผมบอกว่าเราเรียกมันว่า superblock แหละครับทำให้รถยนต์วิ่งด้วยความเร็วสูงแล้วก็ต้องอยู่โดยรอบบล็อกถนนเท่านั้นครับห้ามรถวิ่งผ่าตรงกลางก็ฟังดูดีใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันสร้างปัญหาที่ใหญ่หลวงอยู่2อย่างครับอย่างที่1ครับคือการจราจรที่เป็นอัมพาตครับลองนึกภาพหมู่บ้านจัดสรรปิดตายขนาดใหญ่ในกรุงเทพหรือซอยตันนะครับสมมุติว่าเราอยู่ซอยหนึ่งจะไปหาเพื่อนที่อยู่ซอยถัดไปแค่นิดเดียวเนี่ยครับแต่เพราะว่ามันไม่มีทางลัดเราต้องขับรถอ้อมออกมาที่ถนนขนาดใหญ่ก่อนออกมาที่ถนนใหญ่ก่อนนะครับแล้วก็อาจจะต้องขับไปไกลๆเพื่อที่จะไปยูเทิร์นแล้วค่อยกลับมาเข้าซอยที่จะไปบ้านเพื่อนอีกครั้งหนึ่งรถยนต์ทุกคันครับออกจากซอยย่อยๆแล้วก็ถูกบังคับให้มารวมตัวกันอยู่บนถนนเส้นเมนเส้นเดียวผลลัพธ์ก็คือถนนเส้นหลักกลายเป็นที่จอดรถขนาดใหญ่ครับ อย่างที่2ครับมันคือฝันร้ายของคนเดินเท้าด้วยครับเมื่อบล็อกมันใหญ่มากๆเนี่ยระยะเดินมันก็ไกลตามขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันกับรถยนต์ครับคนเดินเท้าถูกผลักให้ออกมาเดินริมถนนใหญ่ที่เต็มไปด้วยควันพิษเพราะว่าไม่มีทางลัดหรือไม่มีทางเดินข้างในที่สามารถทะลุเชื่อมซอยได้สุดท้ายครับเมืองแบบนี้ก็กลายเป็นเมืองที่ไม่มีใครอยากจะเดินครับ แต่ที่บาร์เซโลนาครับเขาหยิบเอาคำว่า superblock เนี่ยมาให้ความหมายใหม่ที่กลับตาลปัตรครับพวกเขาเรียกมันว่า Superilles เป็นภาษาสเปนนะครับ เอาว่าเดี๋ยวผมขึ้นชื่อเป็นภาษาอังกฤษไว้ครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาเอาบล็อกถนน9บล็อกเนี่ยครับมารวมกันครับถนนรอบนอกของ9บล็อกเนี่ยครับอนุญาตให้รถวิ่งผ่านได้ตามปกติก็คือทำหน้าที่เป็นถนนสายหลักเหมือนเดิมเลยครับแต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญเนี่ยคืออยู่ที่ไส้ในครับใน superblock แบบเก่าเนี่ยครับรถเข้ายากคนก็เข้ายากเหมือนกันแต่ superblock ของบาร์เซโลนาเนี่ยรถเข้ายากแต่คนเข้าง่ายมากๆครับเพราะว่าเขาได้เปลี่ยนถนนภายในให้กลายมาเป็นพื้นที่ที่รถยนต์ห้ามวิ่งผ่านครับตรงนี้ต้องขีดเส้นใต้นะครับเขาไม่ได้แบนรถยนต์ 100% นะครับ คนที่มีบ้านอยู่ข้างในยังสามารถที่จะขับรถเข้าไปได้รถส่งของยังเข้าไปได้แต่สิทธิ์ของรถจะลดลงเทียบเท่ากับคนเดินเท้าครับผมหมายความว่ารถที่จะขับเข้ามาในซอยระหว่างบล็อกที่ไม่ได้ถูกกำหนดให้เป็นถนนสายหลักเนี่ยครับเขาจะต้องขับรถด้วยความเร็วต่ำมากๆก็คือประมาณ10กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัยครับและที่สำคัญที่สุดครับคือห้ามขับทะลุไปอีกฝั่งซึ่งก็หมายความว่าถ้ามีคนขับรถเข้ามาส่งของหรือมาเข้าบ้านเนี่ยขากลับต้องขับรถวนกลับออกมาทางเดิมครับก็คือกลับมาออกถนนที่ใกล้ถนนเมนมากที่สุดนั่นแหละครับจะมาใช้ซอยนี้เป็นทางลัดหนีรถติดทำไม่ได้ครับ เนี่ยแหละครับในขณะที่รถต้องวิ่งอ้อมรอบนอกคนเดินเท้าและจักรยานกลับได้รับสิทธิพิเศษให้สามารถเดินทะลุผ่านเส้นเลือดฝอยเหล่านี้ได้ทุกทิศทางครับมันทำให้ระยะการเดินสั้นลงปลอดภัยขึ้นและน่าเดินมากยิ่งขึ้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือถนนในที่ที่เคยเป็นแค่ทางผ่านของรถยนต์เนี่ยครับกลายเป็นทางเดินลัดของคนเดินเท้าและกลายเป็นคล้ายๆกับห้องนั่งเล่นของคนในชุมชนหรือคนที่อยู่อาศัยในพื้นที่นั้นครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับเราเรียกวิธีการที่จะจัดการกับ superblock แล้วก็ถนนที่เป็น grid แบบนี้ว่า false grid ครับหมายความว่าเราไม่ได้ทำให้ grid มันสมบูรณ์แบบเรามีการออกแบบให้มันมี grid ขนาดใหญ่และเราก็มอบหมายให้มันทำหน้าที่ที่จะรองรับรถยนต์ใช่ไหมครับในขณะที่ grid ขนาดย่อยที่อยู่ใน grid ใหญ่อีกทีนึงเนี่ยให้มันทำหน้าที่ที่จะดูแล คนในชุมชนหรือคนที่อยู่ในบล็อกนั้น มันก็จะทำให้เกิดบรรยากาศที่มีชีวิตชีวา บรรยากาศที่น่าอยู่อาศัย น่าเดินใช่ไหมครับ สิ่งที่ตามมาผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากเลยครับ ก็คือการเกิดกิจกรรมในพื้นที่ข้างในบล็อกนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในเชิงของสังคมใช่ไหมครับ ผู้คนออกมาพบปะพูดคุยกัน โดยบังเอิญได้มากยิ่งขึ้น ไม่ต้องระวังภัยจากการที่มีรถยนต์ที่วิ่งเร็ว ที่จะตัดผ่านเข้ามาในซอยนั้นได้ รวมไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่อยู่ในบล็อกนั้น โดยเฉพาะเศรษฐกิจขนาดเล็กเนี่ยครับ สามารถที่จะเติบโต สามารถที่จะมียอดขายที่เพิ่มขึ้นได้ครับ สรุปแล้วเนี่ยครับความย้อนแย้งของ Superblock เนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ที่เรื่องของการมองเรื่องของการจำกัดสิทธิ์การใช้พื้นที่ของถนนตรงนั้นด้วยครับ แบบเก่าก็คือรูปแบบ grid เนี่ยออกแบบมาให้รถวิ่งรอบนอกก็จริง ในขณะที่คนที่อยู่ข้างในเนี่ยก็ต้องออกมาเดินข้างนอกด้วย มันก็ทำให้คนข้างในเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเนี่ยถูกขังอยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่ามีบล็อกถนนที่โอบล้อมเป็นลูกกรงอยู่อ่ะพูดง่ายๆ จะออกไปก็ต้องเดินออกไปที่ตรงประตูตรงลูกกรงก่อนใช่ไหมครับ ในขณะที่ superblock แบบใหม่แบบบาร์เซโลนาเนี่ยครับ รถยังคงถูกกันอยู่ภายนอก แต่คนข้างในเนี่ยครับสามารถที่จะเดินเชื่อมต่อ สามารถที่จะมีคุณภาพชีวิต มีระบบเศรษฐกิจภายในที่ดีมากยิ่งขึ้นได้ครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ จะพูดต่อไปยัง EP ต่อไปนิดนึง แม้ว่าบาร์เซโลนาเนี่ยจะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องการจราจร และพื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยวุ่นวายมากๆเนี่ยได้สำเร็จ แต่ก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งครับ ที่นักออกแบบเมืองหลายๆ คนตั้งคำถามเกี่ยวกับผังเมืองรูปแบบนี้ นั่นก็คือความน่าเบื่อครับ เพราะว่าเมืองที่เป็นตารางเป๊ะๆแบบระบบ grid system แบบนี้นะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็จะเจอแต่สี่แยกที่หน้าตาแบบคล้ายๆกันไปหมด มันจะสู้เสน่ห์ของเมืองยุโรปเก่าๆที่ถนนคดเคี้ยวเลี้ยวรถได้หรือไม่ครับ แล้วการออกแบบเมืองที่ดีมันต้องเป๊ะหรือมันต้องห้ามมั่วกันแน่ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะมาพูดเจาะลึกถึงเรื่องของการออกแบบที่อาจจะดูน่าเบื่อของเมืองบาร์เซโลนากันอีกสักเล็กน้อยครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย